นิดนึงใช่ไหมพี่มันจะได้กรอบ
ใช่ เพราะว่ามันหนาแล้วก็ต้องจิ้มด้วย
ๆอ๋อเพราะว่ามันหนา
เพราะว่าไม่งั้นข้างในมันจะไม่นี่
อ๋อ
อาหารไม่ได้กินเลย
อ๋อลงกันอีกแล้วนะคะ
ไปอีกน้องเหรอ ขึ้นเลยจ้า
Suthisa Channel
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันกับร้านลูกชิ้นทอดนะคะ
20ค่ะ ได้ค่ะ จ้า
ลูกชิ้นทอดน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ มีให้เลือกหลากหลายเลย
จ้าจ้า ตามคิวนิดนึงนะคะ
ขายดีนะคะ เสียบไม่ทันเลย
จ้า
นะเรามาดูว่ามีอะไรมั่ง อันนี้ไม้ละ10 บาททุกไม้เลยใช่ไหมพี่ ไม้ละ10 บาททุกไม้นะคะ ใหญ่ๆเลยนะคะ
ชุบแป้งก็ได้นะ
สวัสดีนะคะแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
เสียบไม่ทันเลยนะคะ
เริ่มขายตั้งแต่บ่าย 2 โมงนะคะ
อ๋อ เริ่มขายตั้งแต่บ่าย 2นะคะยันกี่โมงอะคะ
ค่ะ ยันสองทุ่มนะคะยันที่เขาเก็บร้านกันนะคะ
อ๋อ ตอนช่วงนี้มีเคอร์ฟิวนะคะคุณป้า
ใช่ค่ะ2 ทุ่มกว่าๆก็เริ่มเก็บแต่ว่าก็ของก็จะเริ่มหมดแล้วอะค่ะ
อืม ค่ะ
นี่ก็เหลือน้อยแล้ว
อืม
เหลือน้อยก็เสียบเสริม
อันนี้เริ่มเหลือน้อยแล้วนะ
อืม
เรามาดูแม่ค้าทอดนะคะ ไม้ใหญ่ๆกันเลยนะคะทุกคน ทอดไม่ทันกันเลย
ขายทุกวันนะคะ
ขายทุกวันเลยนะคะคุณป้าบอกขายทุกวัน
ใช่ค่ะเสาร์อาทิตย์ก็ขายค่ะ
อ๋อ ไม่มีวันหยุดเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีวันหยุดนะคะ
อันนี้ มีฮอทดอกแดงสองแล้วก็อันนี้แดงค่ะใช่
นะคะ
นะ
ขายไม่ทันเลยนะคะ เสียบไม่ทันเลย
ตามคิวนิดนึงนะคะ ลูกค้ารอหน่อยนะคะ
น้ำจิ้มนี่เด็ดมากเลยนะทุกคน นะก็ทอดกันเรื่อยๆไปเลย ทอดกันไม่หยุดกันเลยทีเดียว 10 บาทนะ 10บาททุกอย่างเลยนะทุกคน
โทรสั่งล่วงหน้าก็ได้นะคะ ค้าโทรสั่งล่วงหน้าได้นะคะ
โทรสั่งล่วงหน้าได้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะได้
ค่ะ เบอร์โทรอะไรคะคุณป้า
082
082 ค่ะ
090
090 ค่ะ
5912
5912ค่ะ
แล้วเบอร์อะไรอีกเท่าไหร่
เดี๋ยวเรา
เรื่องอะไรคะ
ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ เลือกเลยนะคะเลือกใส่จานเลยค่ะ
ร้อนๆเลยนะทุกคน อันนี้ คนก็มาซื้อเรื่อยๆเลยนะคะ
สอดไส้แค่สองตัวแล้วค่ะ นอกนั้นหมดแล้วนู่นน่ะใช่เหลือแค่นั้นแล้วค่ะ
พันไม้ถึงไหมป้า
ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงไม่ถึง500ได้อยู่มั้งหนูว่า
ก็ประมาณ 500กว่านะคะ
500 500กว่าได้นะคะ10 บาททุกอย่างเลย10 บาททุกไม้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ คน มาซื้อกันเรื่อยๆเลยนะคะ
เอาจานให้ลูกค้า
อันนี้อยู่ปากถนนสุดบรรทัดซอย 11 นะคะ หน้าปากซอยเลย
ค่ะ ข้างธนาคารกรุงเทพ
ข้างธนาคารกรุงเทพเลยนะคะ
สาขาสุบรรทัดนะคะ
สาขาสุดบรรทัดจ้า
หลังโลตัสใหญ่
หลังโลตัสใหญ่ค่ะ
อันไหน
โอ้ยร้อนๆเลยนะทุกคน
อ๋อเดี๋ยวผู้ชาย
ยังไม่มาใช่ไหม
เลือกเลยค่ะเลือกเลย
ทางร้านมีผักให้ด้วยนะคะ มีแตงให้ด้วย แตงกรอบๆเลย กินคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดนี่สุดยอดเลย
80 บาทค่ะ โอนได้ไหมเอ่ย โอนได้ไหมก้อย
โอนได้ค่ะโอนได้ค่ะ
โอนได้ค่ะโอนได้
อันนี้สีส้มนี่ลูกชิ้นอะไรพี่
ปลาแดง
ปลาแดง
โอนธนาคารไหนก้อย
ทอดมันอ่ะ
อ๋อทอดมัน
พร้อมเพย์ค่ะ
โอนเพย์
อ๋อ ปลาก็เสียบไม่หยุดเลยนะ โอ้คนลุมร้าน
098 098 ค่ะ 545 545 3874ค่ะ
ขายดีนี่ลูกชิ้นอะไรอะพี่
ค่ะ
80ค่ะ
ส่วนมากก็จะเป็นปลาแดง
อ๋อปลาแดง
ปลาแดงทอดกรอบค่ะ
อ๋อปลาแดงทอดกรอบ
แล้วก็เกี๊ยวหมดก่อนเพื่อนเลย
อ๋อเกี๊ยวหมดเกี๊ยวหมดก่อนเพื่อนเลยเกี๊ยวก็10
อานนท์
บาท
อานนท์ทองวิจิตร
เรามาไม่ทันเกี๊ยวเนาะ ขายดีมากๆเลย
ว่า น่าจะเข้ามีชื่อก็น่าจะเข้าแล้วเพราะว่า
โอนกันแล้วค่ะ
นอนจัดอยู่บ้าน
แล้วหนูกลับมาเอานะคะ
ค่ะแยกน้ำจิ้มนะ โอเคค่ะ แป๊บหนึ่งตามคิวนิดนึง
ป้าก็เติมของเรื่อยๆเลย มีแตงให้ด้วย น้ำจิ้มนี่มีอย่างเดียวใช่ไหมคะคุณป้า
มีอย่างเดียวแล้วก็มีน้ำจิ้มเด็กแค่นั้นนะคะ
มีน้ำจิ้มเด็กอีกอย่างหนึ่งเนาะมีสองอย่าง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นลูกชิ้นปลานะคะ ฮอทดอก
ปลาแดงจะใช้เวลานิดนึง
ปลาแดงจะใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่า ความกรอบใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะแต่ลูกค้าที่นี่น่ารักค่ะ รอได้ทุกคนได้ค่ะ
รอได้รอได้
อันนี้ใช่ไหมรูปไม้ อันนี้เหรอ
ครับผม
ออเดอร์ที่ลูกค้าเลือกไว้ สองทุ่มนี่ก็ยังมาทันอยู่นะคะ ทุ่มกว่าๆ
ทันค่ะทัน
แต่ช่วงนี้จะมีเคอร์ฟิวเนาะ
เพราะว่า ถ้ามีของก็จะเสริมเรื่อยๆนะคะ
ถ้ามีของก็เสริมไปเลย
ถ้าไม่มีเคอร์ฟิวก็จะเก็บประมาณ3 ทุ่มครึ่ง ใช่
สามทุ่มครึ่ง
ถ้าไม่มีเคอร์ฟิวนะคะ
ค่ะ ขายวันหนึ่งประมาณ500กว่าไม้นะคะ ถ้าขายดีก็คือ มีเยอะกว่านั้นอีก
500 600ไม้นะคะ
600ร้อนๆกันเลยนะคะ ขายไปด้วยนี่คือน้ำลายไปด้วยเลยป่ะ
ราคาไม่ รอนิดนึงนะลุงนะ ตามคิวนิดนึง
กี่บาทคะ
ค่ะเนี่ยถึงแล้วเท่าไหร่10 บาทค่ะ
มีฮอทดอกสองแล้วก็ปลาสองแล้วก็ปลาแดงสองแล้วก็หมูหนึ่ง
ขายกันเรื่อยๆไม่หยุดนะคะ ใครที่อยู่สระบุรีก็มาอุดหนุนป้าได้นะคะ ใครที่อยากโทรมาสั่งเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ
ของตัวเองไงราดน้ำจิ้มสองไม้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ราดน้ำจิ้มให้สอง
แล้วก็มีนี่ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
น่าจะ
2 4 5 6 7ค่ะ
70 บาทค่ะ
70 บาทค่ะอันเนี้ย
ขอบคุณค่ะ มีเกี๊ยวห่อไข่ด้วยแต่ว่าเกี๊ยวหมดไปแล้ว
เกี๊ยวห่อไข่
เกี๊
หมดไปแล้วนะคะเรามาไม่ทัน
ยวเขาจะขายดีมาก
ลงกันเรื่อยๆเลยตอนนี้เลย
ค่ะแยกน้ำจิ้มนะคะ
ของลุงสามจานแล้วนะ
ขายตั้งแต่บ่าย 2ถึง3 ทุ่ม เอ๊ะแต่ช่วงนี้มีเคอร์ฟิว2 ทุ่มเนาะป้าเนาะ2 ทุ่ม
สองทุ่ม สองทุ่มกว่าๆบางทีของหมดก็เก็บ
อยู่ที่ของเลยนะคะ ถ้าหมดไวก็เก็บไวค่ะ นะป้าก็เติมของกันเรื่อยๆเลย
น้องก็โอน
มีแตงให้ด้วยนะคะ แตงแช่เย็นกรอบๆกันเลย
จ้าจ้าได้ค่ะคุณลุง
ลูกชิ้นปลาแดง ใช่ไหมพี่มันจะได้กรอบ
ใช่เพราะว่ามันหนาแล้วก็ต้องจิ้มด้วยเพราะว่าไม่งั้นข้างในมันจะไม่นี่
ๆ เพราะว่ามันหนา อ๋อ
ปลาหาไม่ได้กินเลย
อ๋อลงกันอีกแล้วนะคะ
อ๋อไปอยู่ทางนี้เหรอ
เริ่มเลยจ้า
เลือกเลยค่ะเลือกเลย
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่
จ้าจ้าจ้า
คนก็มาซื้อกันเรื่อยๆเลยนะคะ
ะ
อยู่หน้าปากซอยเลยเนาะ หาปลาง่ายมาก
ข้างธนาคารกรุงเทพ
ข้างธนาคารกรุงเทพเลย
สาขาสุดบรรทัด
สาขาสุดบรรทัดเลยจ้า
หลังโลตัส
หลังโลตัสนะคะ
หลังโลตัสใหญ่
ไม่หยุดเลยนะคะป้าทุกวันเลย
ไม่ได้หยุดเลยค่ะ
อ๋อไม่ได้หยุดเลย ขายดี
นอกจากว่าจะไปธุระจริงๆ
นอกจากจะไปธุระจริงๆป้าถึงจะหยุดเนาะ
ถ้าเสาร์อาทิตย์จะเป็นป้ามาขาย
อ๋อถ้ามาเสาร์อาทิตย์ก็จะเจอป้า
เสาร์อาทิตย์เป็นป้ามาขายเพราะว่าน้องเขาจะต้อง หยุดซักผ้าทำงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม นะคะมีปูอัดด้วย
ของจะหมดแล้วของมันเหลือหน่อย
นี่นะคะ กรอบๆกันเลยป้าราดให้แล้ว โอ้
พอจบได้นะแตง
จ้านี่นะคะ นี่เลย ปลาแดงทอดกรอบนะคะ
เอาพี่ไม่ได้ใช่ไหม ได้ได้ค่ะได้ได้
อือหือ
ได้ค่ะได้ได้
กรอบมากทุกคน เด็ดจริง ลูกกระแตง แตงปลาเขากรอบนะคะเพราะว่า ปลาเขาแช่น้ำแข็งด้วยเนาะแตง
20ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
สดสะอาดอร่อยค่ะ สุดยอด ค่ะเดี๋ยวเราให้ป้าฝากร้านหน่อยเนาะ ป้าฝากร้านหน่อยเนาะก็ขายทุกวัน
ขายทุกวันนะคะค่ะขายทุกวัน
ทุกวันเนาะทุกวันเลย บ่าย 2ถึง
อันนี้แหละ
2 ทุ่มประมาณนี้เนาะ
2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่าประมาณนี้แหละ
ค่ะเดี๋ยวเราทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากร้านป้าไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ